YouTube Strong Suspenseful Hook Curiosity Call to Action Engage เปลวไฟ Hook Intro ไทยเศร้า คุณคิดว่าคุณรู้จักกรุงเทพดีแล้วหรือยัง ฝนตกหนักซอยมืดและความลับที่หน่วยข่าวกรองไทยพยายามปกปิด ใครบางคนกำลังจับตาคุณทุกย่างก้าวมีความหมาย คุณจะเอาตัวรอดได้ไหม และความจริงทั้งหมดมันอาจเปลี่ยนทุกอย่างที่คุณรู้ ถ้าคุณอยากรู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร และอยากฟังเรื่องราวลับสุดเข้มข้นแบบนี้ต่อไป กด Subscribe เลย และอย่าลืมคอมเมนต์บอกไอเดียของคุณด้วย เพราะทุกความคิดเห็นอาจนำไปสู่เรื่องราวใหม่ที่คุณจะไม่อยากพลาด Hook Cinematic Dramatic 15 20 Punchy Audience Engage เวอร์เชิญ นี่คือเรื่องราวตามที่คุณต้องการเขียนเป็นภาษาไทยโดยใช้โทนดราม่า cinematic และมี suspense รูปแบบที่คุณขอ ฝนตกหนักในกรุงเทพ แสงนีออนสะท้อนบนถนนเปียก เสียงลมพัดใบตาลไหวเป็นจังหวะเหมือนสัญญาณเตือนบางอย่าง ในเงามืดของซอยเล็กๆ ชายคนหนึ่งสวมชุดสูทดำยืนอยู่ มือข้างหนึ่งจับแฟ้มเอกสารลับ สายตาเขาเต็มไปด้วยความกังวลแต่มีความแน่วแน่บางอย่างซ่อนอยู่ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากกระเป๋า ตรวจสอบแล้วหรือยัง เสียงปลายสายเย็นชืดแต่แฝงคำสั่งชัดเจน ชายคนนั้นกดรับโดยไม่รีรอ ทุกอย่างอยู่ในขั้นตอนแต่เรายังไม่แน่ใจว่าฝ่ายตรงข้ามรู้ตัวหรือเปล่า เขาวางแฟ้มบนโต๊ะไม้เก่า เปิดดูแผนที่ของกรุงเทพพร้อมวงกลมสีแดงหลายจุด แต่มีจุดหนึ่งที่ถูกทำเครื่องหมายลับๆ มันคือสถานที่ที่ไม่มีใครรู้จัก ที่ซึ่งความลับบางอย่างกำลังรอให้ถูกเปิด เสียงฝีเท้าเบาๆดังใกล้เข้ามา เขาหันไปมองไม่มีใครอยู่แต่แฟ้มเอกสารสั่นเล็กน้อย ราวกับมีแรงบางอย่างแทรกซึมเข้ามา เขารู้ทันทีว่ามีใครบางคนกำลังจับตาเขาอยู่ ความคิดวิ่งวนอยู่ในหัว เราจะเสี่ยงหรือเก็บไว้ แต่ก่อนที่จะตัดสินใจ โทรศัพท์อีกสายดังขึ้น คราวนี้เสียงนั้นไม่ใช่เสียงคนไทย ชายคนนั้นนิ่งไป สายตาเขาเบิกกว้าง คุณรู้จักเรื่องนี้ได้ยังไง คำถามยังไม่ทันออกจากปาก สายก็ตัดไป ฝนยังคงตก กลิ่นดินและควันรถยนต์คลุ้งไปทั่ว ในมุมหนึ่งของกรุงเทพ ใครบางคนกำลังเฝ้าดูและวางแผน แผนที่อยู่ในมือเขาเป็นเพียงเศษเสี้ยวของเกมใหญ่ เกมที่เกี่ยวข้องกับหน่วยข่าวกรองไทยและปฏิบัติการลับที่ข้ามพรมแดน แต่ใครคือศัตรูที่แท้จริง และใครคือคนที่ควรไว้ใจ ชายคนนั้นกำลังจะก้าวเข้าไปในโลกที่ไม่มีใครเคยเห็น โลกที่เต็มไปด้วยความลับความทรยศและความตายที่เงียบสงัด เสียงรถแท็กซี่วิ่งผ่าน ไฟหน้าเฉียดหน้าเขา แต่แฟ้มเอกสารกลับหายไปจากโต๊ะ เขาหันกลับไปมอง ไม่มีใครอยู่ แค่เสียงฝนตกและเสียงหัวใจเต้นดังลั่น ถ้าคุณต้องการผมสามารถต่อให้จบเรื่องโดยคงโทน Suspense Loop และ Cinematic ได้ต่อเนื่องทันทีเมื่อคุณพิมพ์ Continue ชายคนนั้นยืนช็อกอยู่กลางซอย สายฝนซัดเข้าหน้าแต่เขาแทบไม่รู้สึก ใจเต้นแรงราวกับทุกวินาทีคือความตาย เขารีบคว้ากระเป๋าเดินออกไปตามตรอกเล็ก ทุกเสียงล้วนดูผิดปกติ เสียงมอเตอร์ไซค์ไกลๆ เสียงคนพูดคุยเป็นภาษาต่างประเทศ แม้แต่เสียงนกนางแอ่นบินผ่านก็ทำให้เขาสะดุ้ง เขามีเพียงแฟ้มเอกสารดิจิทัลในโทรศัพท์ และรหัสผ่านที่เก็บในความทรงจำ ทุกอย่างต้องรีบส่งไปยังสำนักงานใหญ่ก่อนที่จะสายเกินไป แต่ในใจเขาก็รู้ ใครสักคนกำลังตามรอยเขาอยู่ แสงไฟจากสะพานลอยสะท้อนบนผืนน้ำ ชายคนนั้นหยุด หันมองรอบตัว เงาใครบางคนกำลังเคลื่อนที่อย่างเงียบเชียบ ราวกับล่องหน ใจเขาเต้นแรงจนแทบจะทะลุอก ทันใดนั้นโทรศัพท์สั่นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นข้อความสั้นๆ คุณคิดว่าคุณปลอดภัยหรือ คำถามสั่นสะเทือนหัวใจ ชายคนนั้นรู้ทันที ความลับที่เขาพยายามปกป้อง ไม่ได้ปลอดภัยแม้แต่วินาทีเดียว เขาเริ่มวิ่ง ลอดใต้สะพานข้ามถนนผ่านตลาดกลางคืน ทุกสายตาเหมือนมีใครจ้องมองอยู่ แต่เขาไม่รู้ว่าใครคือมิตรและใครคือศัตรู เสียงฝีเท้าตามหลังยังคงใกล้เข้ามา แต่ร่างที่อยู่ข้างหน้าเขา กลับไม่ใช่ใครที่เขาคุ้นเคย มันเป็นใบหน้าที่เขาไม่คิดว่าจะได้เห็นอีกครั้ง สายตานั้นเย็นชาและเต็มไปด้วยความหมายบางอย่าง ชายคนนั้นหยุดหายใจ หัวใจเต้นแรง เขารู้ทันทีว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเกมใหญ่ เกมที่จะเปลี่ยนทุกสิ่งที่เขารู้ และความลับทั้งหมดของหน่วยข่าวกรองไทยกำลังถูกเปิดเผยทีละน้อย เสียงฝนยังไม่หยุด และใครบางคนกำลังเข้ามาใกล้ ชายคนนั้นยืนตัวแข็ง สายตาจับจ้องไปยังเงาที่ค่อยๆเดินเข้ามา ฝนซัดลงมาแรงขึ้นราวกับพยายามปกปิดความจริงบางอย่าง คุณไม่ควรอยู่ตรงนี้ เสียงเย็นชืดดังขึ้นจากเงานั้น ชายคนนั้นพยายามตอบแต่ลมและฝนทำให้คำพูดหลุดลอยไป ในมือของเขาโทรศัพท์สั่นอีกครั้ง รหัสลับปรากฏบนหน้าจอ มันเป็นรหัสเดียวที่สามารถเปิดแฟ้มดิจิทัลทั้งหมด แต่ใช่ว่าจะปลอดภัย เพราะทันทีที่เขากดรอยเงาที่อยู่ข้างหน้าเริ่มเคลื่อนไหวเร็วผิดปกติ เขารีบก้าวถอยหลัง พ้นจากแสงไฟถนนมืดๆแต่ในเงามืดนั้นมีเสียงอีกหลายเสียงที่เขาไม่ได้ยินมาก่อน เสียงกระซิบภาษาไทยภาษาอังกฤษและภาษาอื่นๆผสมกัน เหมือนกับว่ามีทีมลับหลายฝ่ายซ่อนอยู่รอบตัว หัวใจเขาเต้นแรง แต่ความคิดกลับเย็นชา ต้องไม่ให้ข้อมูลรั่วไหลเด็ดขาด เขาคิด มือข้างหนึ่งกำโทรศัพท์แน่น อีกร่างกำลังเข้ามาใกล้ แต่เขายังไม่รู้ว่าร่างนั้นเป็นศัตรูหรือพันธมิตร ทันใดนั้นแฟ้มดิจิทัลบนโทรศัพท์สว่างวาบ ภาพและข้อมูลลับปรากฏทันที แต่ก่อนที่เขาจะได้ดูรายละเอียด เสียงระเบิดเล็กๆดังขึ้นใกล้ๆ ฝุ่นและน้ำกระจายเต็มซอย ร่างเขาถูกกระแทกไปด้านข้าง เมื่อเขาลุกขึ้น ทุกอย่างรอบตัวเปลี่ยนไป ถนนที่คุ้นเคยกลายเป็นเขาวงกต และเงาที่ตามหลังก็หายไป เหลือเพียงข้อความบนโทรศัพท์ เกมเพิ่งเริ่มเท่านั้น เขายืนอยู่ท่ามกลางฝน รู้สึกถึงสายตาที่มองมาจากทุกทิศทาง ทุกก้าวที่เขาจะเดินต่อไป อาจเป็นก้าวสุดท้ายหรือเปิดเผยความลับที่ไม่มีใครเคยเห็น ชายคนนั้นนิ่งสงบ สายฝนไหลลงตามขอบตา แต่สายตาเขายังคงจับจ้องไปที่โทรศัพท์ ข้อความที่ปรากฏยังคงสั่นสะเทือนใจ เกมเพิ่งเริ่มเท่านั้น เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มาจากหลายทิศทาง ราวกับว่าเขากำลังถูกล้อม หัวใจเต้นแรง แต่สมองทำงานเร็วเกินกว่าความกลัวจะเข้าครอบงำ เขากวาดตามองรอบตัว เห็นร้านอาหารเล็กๆปิดไฟ ป้ายโฆษณานีออนกระพริบเป็นจังหวะราวกับสัญญาณรหัส แม่น้ำเจ้าพระยาไหลเอื่อย สะท้อนแสงไฟสะพานที่อยู่ไกลออกไป ชายคนนั้นตัดสินใจวิ่ง ลอดใต้สะพานเก่าข้ามซอยที่มืดสนิท ทุกก้าวของเขาถูกจับตา แต่เขาก็รู้ต้องไปให้ถึงจุดหมาย จุดที่ข้อมูลทั้งหมดจะปลอดภัยหรือถูกเปิดเผย ทันใดนั้นเสียงรถมอเตอร์ไซค์สองคันตัดเข้ามา แต่ไม่ได้จอด เพียงแล่นผ่านเหมือนเป็นสัญญาณเตือน ชายคนนั้นหยุดหายใจ และในความมืด เขาเห็นเงาร่างสูงใหญ่ สวมหมวกและเสื้อกันฝนดำสนิท สายตานั้นเจาะจงมาที่เขาเพียงคนเดียว เขารู้ทันที นี่ไม่ใช่เพียงการไล่ล่า นี่คือการทดสอบ ทดสอบความกล้าความเฉียบแหลม และความสามารถในการปกป้องความลับของหน่วยข่าวกรองไทย ฝนยังคงซัดลงมา แสงไฟนีออนสะท้อนบนพื้นถนนเปียก แต่ชายคนนั้น รู้สึกถึงความจริงที่หลบซ่อนอยู่ บางอย่างใกล้เข้ามาแล้ว และทุกการเคลื่อนไหวของเขาจะเป็นตัวกำหนดชะตาของเกมนี้ ชายคนนั้นก้าวช้าๆ สายตายังคงจับจ้องไปที่เงาดำ ใจเขารู้สึกถึงความอึดอัด ราวกับเวลาหยุดชั่วขณะ เสียงฝนกระทบหลังคาและพื้นถนนดังจังหวะเดียวกับหัวใจ เขาพยายามระลึกถึงทุกขั้นตอนของแผน แต่ความจริงที่เขารู้ มันเพียงเศษเสี้ยวของเกมทั้งหมด ทันใดนั้นมือข้างหนึ่งแตะไหล่เขาเบาๆ ชายคนนั้นหันกลับ แต่ไม่มีใครอยู่ เพียงแค่ความว่างเปล่าที่กดดัน และเสียงกระซิบแผ่วเบา อย่าหลงทางทุกการตัดสินใจมีผลต่อชีวิต เขารู้สึกถึงแรงบางอย่าง เหมือนมีใครคอยสั่งการจากเงามืด แฟ้มข้อมูลในโทรศัพท์ร้อนขึ้น สัญญาณเตือนขึ้นพร้อมกันหลายครั้ง มีใครบางคนกำลังเข้าถึงข้อมูล เขารีบหันตัวไปอีกทาง พยายามหาที่หลบ แต่ซอยกลับเหมือนเขาวงกต ทุกทางออกถูกจับตามอง และเงาดำก็เคลื่อนเข้ามาใกล้เรื่อยๆ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ข้อความ เป็นเสียงผู้หญิงพูดภาษาไทยชัดเจน น้ำเสียงเย็นเฉียบ คุณคิดว่าคุณอยู่คนเดียวหรือ แต่เรารู้ทุกอย่างทุกย่างก้าวของคุณ ชายคนนั้นหยุดหายใจ รู้ทันที ทุกความลับทุกแผนทุกการปฏิบัติ ถูกจับตามองตั้งแต่เริ่มต้น และเขากำลังจะถูกลากเข้าสู่โลกที่ไม่มีทางหลบหนี ชายคนนั้นก้าวถอยหลัง แต่เท้าเขาเหมือนติดอยู่กับพื้นเปียก ฝนยังคงซัดลงมาแรง แต่เสียงฝีเท้าที่ตามหลังกลับชัดเจนยิ่งขึ้น เขามองไปรอบตัว ร้านรวงปิดไฟหมด แม่น้ำเจ้าพระยากว้างใหญ่แต่เงียบสงัด ทุกอย่างเหมือนหยุดหายใจ ยกเว้นเสียงหัวใจเขาที่เต้นแรงราวกับจะระเบิด โทรศัพท์ในมือสั่นอีกครั้ง คราวนี้เป็นวิดีโอสั้น ภาพคนใส่หน้ากากอยู่ในห้องมืด กำลังชี้ไปที่ชายคนนั้น คุณคิดว่าคุณปลอดภัย แต่เราอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด ความเย็นชาแล่นเข้าสมอง ชายคนนั้นรู้ทันที นี่ไม่ใช่แค่การไล่ล่า แต่เป็นการทดสอบ และเกมที่เขาเข้าไปเกี่ยวข้อง ใหญ่กว่าที่เขาเคยจินตนาการ สายตาของเขาหันไปทางซอยมืด และทันใดนั้น แสงเล็กๆกระพริบจากปลายซอย ราวกับสัญญาณ หรือกับดัก เขาก้าวเข้าไปช้าๆ ทุกฝีก้าวเต็มไปด้วยความระแวดระวัง แต่หัวใจเขาเต้นแรงจนเกือบจะหยุด เพราะรู้ว่า เมื่อเขาเดินเข้าไป ทุกสิ่งจะเปลี่ยนไป และความลับของหน่วยข่าวกรองไทย อาจถูกเปิดเผยต่อโลกภายนอก ชายคนนั้นยืนอยู่ปลายซอย แสงไฟเล็กๆสะท้อนบนพื้นเปียก เขามองไปรอบตัว ทุกเงาทุกเสียงล้วนเต็มไปด้วยความหมายซ่อนเร้น ทันใดนั้นโทรศัพท์สั่นอีกครั้ง คราวนี้เป็นเสียงผู้ชาย น้ำเสียงนิ่งเรียบแต่แฝงความคุกคาม ทุกการเคลื่อนไหวของคุณเรารู้หมดแล้ว คุณไม่มีทางหนีไปได้ เขากลืนลำคอ ใจเต้นแรง แต่สมองทำงานอย่างรวดเร็ว ทุกขั้นตอนทุกซอยทุกทางลับที่เขารู้ อาจเป็นทางรอดเดียวของเขา ฝนยังคงซัดลงมา ร่างสูงดำอีกหลายร่างปรากฏขึ้นจากความมืด เหมือนพวกเขาไม่เคยอยู่ในโลกเดียวกับชายคนนั้น แต่สายตาที่จ้องเขา บอกชัดเจนว่าไม่มีความเมตตา ชายคนนั้นก้าวถอย แต่พื้นเปียกทำให้เกือบล้ม และทันใดนั้น แฟ้มข้อมูลดิจิทัลในโทรศัพท์สว่างวาบ พร้อมกับรหัสลับปรากฏขึ้นหลายชุด ราวกับเป็นกับดัก และทุกชุดรหัส เป็นกุญแจที่จะเปลี่ยนเกมนี้ไปตลอดกาล เขารู้ทันที ไม่ใช่แค่ชีวิตเขาเท่านั้นที่ตกอยู่ในความเสี่ยง แต่ความลับของหน่วยข่าวกรองไทย และปฏิบัติการลับทั้งหมดกำลังถูกทดสอบ และใครบางคนกำลังรอให้เขาทำผิดพลาด ชายคนนั้นก้มมองโทรศัพท์ รหัสสลับหลายชุดสว่างวาบบนหน้าจอ แต่เขารู้ทันที การกดใช้หนึ่งชุดอาจเป็นกับดัก แต่ไม่กดก็ไม่มีทางรอด ฝนยังคงซัดแรง เสียงฟ้าร้องสะท้อนในซอยแคบ เขายืนอยู่กลางทางแยก ซ้ายคือสะพานเก่าที่มืดสนิท ขวาคือตรอกแคบที่มีแสงไฟนีออนกระพริบจางๆ ร่างดำหลายร่างเคลื่อนไหวรอบตัว ทุกคนสวมหมวกและเสื้อกันฝน ใบหน้าไม่เห็นชัด แต่สายตาที่จับจ้องเขา ราวกับมองทะลุทุกความคิด เขาหายใจลึก ฝนปะทะหน้าเหมือนทดสอบความอดทน โทรศัพท์สั่นอีกครั้ง คราวนี้เป็นข้อความสั้นๆ เลือกผิดคุณจะไม่มีวันกลับมา ชายคนนั้นก้าวช้าๆ ตัดสินใจเดินไปทางซ้าย สะพานเก่าที่มืดสนิท ทุกฝีเท้าเหมือนสะท้อนเสียงในหัว นี่คือทางรอดหรือกับดัก คำถามนี้วนอยู่ในใจแต่ไม่มีเวลาหยุดคิด เมื่อเข้าไปในเงามืด เขาเห็นกลุ่มชายหญิงยืนอยู่ ทุกคนถืออุปกรณ์ลับ และทันใดนั้น หนึ่งในร่างสูงดำก้าวออกมา ใบหน้าปรากฏเพียงครู่เดียว สายตานั้นเต็มไปด้วยความลับที่เขาไม่เคยคิดว่าจะรู้ ชายคนนั้นรู้ทันที ว่าเกมนี้ ไม่ได้เกี่ยวกับชีวิตเขาเพียงคนเดียว แต่เกี่ยวกับความลับทั้งหมดของหน่วยข่าวกรองไทย และปฏิบัติการลับข้ามพรมแดนที่รอการเปิดเผย ชายคนนั้นหยุดนิ่ง ฝนกระหน่ำลงบนหัวและไหลตามขอบตา สายตาจับจ้องไปยังร่างสูงดำที่ยืนอยู่ข้างหน้า ทุกความคิดหมุนวนราวกับพายุในใจ เสียงลมหอบแรงผ่านสะพานเก่า และทันใดนั้น ร่างสูงดำยื่นมือมาข้างหน้า ถืออุปกรณ์แปลกประหลาด แสงเล็กๆสว่างวาบจากมัน ทำให้ชายคนนั้นเห็น ภาพและข้อมูลลับหลายชิ้นที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน นี่คือสิ่งที่คุณพยายามปกป้องมาตลอด เสียงนั้นถาม เย็นชาแต่เต็มไปด้วยพลังควบคุม ชายคนนั้นไม่ตอบ หัวใจเต้นแรง สมองวิ่งเร็วเกินกว่าคำพูดจะตามทัน รอบตัวเขา ร่างดำอีกหลายร่างค่อยๆเคลื่อนเข้ามา สร้างวงล้อมที่แทบไม่มีทางหนี แต่โทรศัพท์ในมือเขาสว่างวาบอีกครั้ง รหัสลับปรากฏขึ้น แต่ครั้งนี้ มันมีรหัสเดียวเท่านั้นที่จะเปิดเผยความจริงทั้งหมด เขาก้มมองรหัส สายตาสั่นสะท้าน ฝนยังซัดแรง สะพานเก่าโคลงเล็กน้อย เหมือนเตือนว่าเวลากำลังหมดลง ทุกการตัดสินใจของเขาในวินาทีนั้น จะกำหนดชะตาของเกมใหญ่ เกมที่เกี่ยวพันกับหน่วยข่าวกรองไทย ความลับข้ามพรมแดน และชีวิตของคนหลายคน เขายกโทรศัพท์ขึ้น นิ้วสั่นเกร็งเหนือรหัสลับ และก่อนที่เขาจะกด เสียงฟ้าร้องดังสนั่น แสงฟ้าสว่างวาบเหนือสะพาน ทำให้ร่างดำทุกคนชะงัก และ ชายคนนั้นกระพริบตา แสงฟ้าที่สว่างวาบทำให้ทุกอย่างชั่วขณะหยุดนิ่ง ร่างดำรอบตัวชะงัก เหมือนเวลาแข็งตัวอยู่ในอากาศ ฝนยังซัดแรงแต่เสียงฝีเท้าและลมหอบเบาลง เขามองโทรศัพท์ รหัสลับเด่นชัดบนหน้าจอ หัวใจเต้นแรง แต่สมองค่อยๆชัดเจน เขารู้ทันที นี่คือโอกาสเดียวที่จะพลิกเกมทั้งหมด แสงไฟสะพานสะท้อนบนพื้นน้ำ ร่างสูงดำที่ยืนตรงหน้าเขาเลิกยิ้ม สายตาเต็มไปด้วยความหมายบางอย่าง ชายคนนั้นยกโทรศัพท์ขึ้นอีกครั้ง นิ้วเริ่มกด แต่เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นจากรอบตัว คิดให้ดีทุกการกดจะเปลี่ยนทุกอย่าง เขาหยุดชั่วขณะ รอจังหวะ และทันใดนั้น ร่างดำหนึ่งในวงล้อมก้าวเข้ามาใกล้ แต่ไม่ขัดขวาง เพียงยกมือขึ้น ชี้ไปที่สะพานเก่าที่อยู่ด้านหลัง ชายคนนั้นหันไปมอง เห็นแสงเล็กๆที่ซ่อนอยู่ใต้สะพาน เหมือนสัญญาณลับ และในใจเขา รู้ทันที ว่าทุกทางเลือกในวินาทีนั้น จะนำไปสู่ความจริงที่ซ่อนเร้นของหน่วยข่าวกรองไทย และอาจเปิดเผยปฏิบัติการลับข้ามพรมแดนทั้งหมด ฝนยังคงซัดแรง แสงฟ้ายังคงสว่างวาบ และชายคนนั้น นิ่งอยู่ พร้อมที่จะกดรหัสสลับครั้งแรก ที่จะเปลี่ยนทุกสิ่งไปตลอดกาล ชายคนนั้นนิ่งอยู่สักครู่ ฝนเริ่มซาลงเหลือเพียงเสียงหยดน้ำกระทบพื้น ร่างดำรอบตัวค่อยๆถอยห่าง เหมือนว่าพวกเขาเพียงต้องการทดสอบเขาเท่านั้น เขาก้มมองโทรศัพท์ รหัสสลับที่เคยสั่นสะท้าน ตอนนี้นิ่งสงบ เขาไม่รีบกด เพราะเข้าใจแล้วว่า บางครั้งการรอดไม่ได้อยู่ที่การเปิดเผย แต่คือการรู้จักเลือกสิ่งที่จะปกป้อง สายตาเขาหันไปยังสะพานเก่า แสงสุดท้ายของวันสะท้อนบนผืนน้ำ เมืองกรุงเทพยังคงคึกคัก ผู้คนยังเดินไปมา ไม่รู้เลยว่าความลับบางอย่างเพิ่งถูกเก็บไว้ใต้ฝน ชายคนนั้นหายใจลึก มือยังถือโทรศัพท์แน่น แต่ครั้งนี้ เขาไม่รู้สึกกลัว เพราะรู้ว่า บางความลับ ต้องเก็บไว้เพื่อปกป้องชีวิตและความสงบของคนอื่น ฝนหยุดตก แสงแดดอ่อนๆส่องลอดผ่านสะพาน เขาก้าวเดินออกจากซอย ก้าวแรกของความสงบหลังเกมใหญ่ และครั้งแรกที่รู้สึกถึงความแข็งแรงจากความเฉลียวฉลาดของตัวเอง โลกยังหมุนต่อไป และเขาก็พร้อม ที่จะอยู่ในเงามืด ปกป้องความลับที่ไม่มีใครรู้ อย่างเงียบๆแต่มั่นคง